สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง Tester Everything ในช่วงลองทำดู ลองทำดู EP นี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงการที่ทุกคนนะครับอยากจะหารายได้เสริมนะครับ แล้วก็มีอาชีพอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะครับก็คือการขับ LINE MAN นะครับ หรือว่าขับไรเดอร์ส่งอาหารต่างๆนะฮะแต่ในเคสนี้ผมยกตัวอย่าง LINE MAN นะครับสำหรับใครที่อยากขับ LINE MAN แต่ยังสมัครไม่เป็นไปดูคลิปนี้กันเลยครับ ซึ่งก่อนที่จะไปดูวิดีโอการสมัครนะครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยเตรียมเอกสารตามที่ผมเนี่ยจะแจ้งไว้ตอนนี้นะครับ ก็คือให้ทุกคนเตรียมเอกสารดังนี้นะครับหนึ่งครับ บัตรประชาชน สอง ใบขับขี่ สาม เล่มทะเบียนรถ สี่ เป็นรูปรถ แนะนำนะครับ เป็นรูปรถที่ถ่ายให้เห็นตัวทะเบียนรถด้วยนะครับ ห้า คือป้ายภาษีของรถ หก หน้าสมุดบัญชีที่เราใช้งานเป็นประจำนะครับ เตรียมเอกสารดังนี้ครบแล้ว ไปดูวิธีการสมัครกันเลยครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปวิธีการสมัครนะครับ เรามาเปรียบเทียบบริษัทที่รับสมัครไรเดอร์ขนส่งอาหารนะครับ มีอยู่สองเจ้าหลักๆนะ จริงๆมีอยู่หลายเจ้ามาก แต่ว่าสองเจ้านี่เป็นสองเจ้าที่เป็นพี่ใหญ่นะครับของตลาดนะครับ ก็คือ LINE MAN กับ Grab Food นะครับ ซึ่งผมก็จะมาทำตารางการเปรียบเทียบนะครับ ว่าระหว่างสองค่ายนี้นะครับ เราจะเลือกสมัครอันไหนนะครับ ซึ่ง LINE MAN เนี่ยถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยขับ LINE MAN เนี่ยจะมีงานแน่นอนกว่านะครับ แล้วก็ถ้าฝั่ง Grab เนี่ยถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยขับ Grab เนี่ยก็จะได้รายได้ดีกว่า แต่ต้องขยันวิ่งนะครับ ถ้าชอบเลือกงานเองไม่ซีเรียสเรื่องดาวนะครับ LINE MAN ก็จะสบายกว่า แต่ถ้าอยากได้รายได้สูงไม่เกี่ยงงาน Grab ก็จะเหมาะกว่านะครับ ซึ่งข้อมูลนี้ผมก็ได้มาจากพี่ ChatGPT ของเรานั่นเองนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็ไปดูวิธีการสมัครกันเลยดีกว่าครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าทุกคนยังไม่มีแอป LINE MAN ก็เข้าไปดาวน์โหลดที่ Play Store หรือว่า App Store ได้เลยนะครับ แต่ในตัวอย่างนี้ผมจะใช้ Android นะครับในการดาวน์โหลดนะครับ มันจะมี LINE MAN Rider กับ LINE MAN Driver นะครับ เลือกเป็น LINE MAN Rider นะครับ ถ้าทุกคนจะส่งอาหารนะกดดาวน์โหลดได้เลยครับ ก็รอติดตั้งสักครู่นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนก็กดเข้าไปในแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ กดขึ้นมาหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคนกดยอมรับข้อกำหนดนะครับ เลื่อนลงไปล่างสุดนะครับ กดยอมรับครับ เข้าสู่ระบบด้วยบัญชีไลน์นะครับ ไอ้ตรงที่เป็นสีเขียวๆเพิ่มเพื่อนเนี่ย มันถูกเลือกไว้อยู่แล้วว่าเพิ่มเพื่อนนะครับ ไม่ต้องเอาออกนะครับ อันนี้ผมสับสนเล็กน้อยนะครับ ก็เลยกดกดอยู่หลายทีนะครับแต่จริงๆคือให้มันเป็นสีเขียวเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วกดอนุญาตนะครับ จากนั้นเราก็ให้ความยินยอมนะครับ อนุญาตขณะใช้แอป แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ จากนั้นก็เลือกจังหวัดนะครับ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย ต้องดูให้ดีนะครับ เพราะว่าจังหวัดเนี่ยมันจะมีในเรื่องของโซนในการรับงานนะครับ ซึ่งในแต่ละจังหวัดเนี่ยมันจะมีหลายโซนนะครับ พยายามดูต่อท้ายของจังหวัดนะครับ ถ้าทุกคนเนี่ยอยู่โซนไหนก็เลือกรับงานในโซนนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเลือกโดยที่ไม่มีโซนต่อท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นโซนในอำเภอเมืองหรือเขตพื้นที่เมืองนะครับ จากนั้นเราก็ใส่คำนำหน้าชื่อของเราแล้วก็กรอก ตามที่เขาแนะนำมาเลยนะครับ ไปกันแบบไวๆนะครับ แต่จะเป็นวันเดือนปีเกิด นะครับ มี มีมีคำนำหน้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อในกรณีฉุกเฉินนะครับอาจจะเป็นคนที่อยู่กับเราเป็นประจำไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่ หรือว่าสามีภรรยา อะไรประมาณนั้นนะครับ เราก็ใส่ลงไปด้วยครับเผื่อที่เขามีเหตุไม่คาดฝันเขาจะได้ติดต่อคนที่เรารู้จักได้นะครับ จังหวัดที่สนใจทำงานก็คือจังหวัดที่เราเลือกนะครับ เลขบัตรประชาชน แล้วก็วันที่หมดอายุบัตรนะครับ ใครที่มีรหัสผู้แนะนำนะครับก็ใส่รหัสผู้แนะนำไปได้นะครับ ถ้าใครไม่มีก็ข้ามไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็ถ่ายรูปยืนยันตัวตนนะครับ พอเราถ่ายที่อยู่บัตรประชาชนเสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่ที่อยู่นะครับ ถ้า สำหรับใครที่ ที่อยู่เนี่ยไม่ตรงกับบัตรประชาชนก็ใส่ที่อยู่ปัจจุบันไปก็ได้นะครับ แต่อย่างส่วนตัวผมก็ใส่ที่อยู่ปัจจุบันนะครับเพราะว่าที่อยู่ไม่ตรงกับบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของการกรอกใบขับขี่นะครับมีเลขใบใบอนุญาตขับขี่วันหมดอายุของบัตรแล้วก็ ถ่ายรูปใบขับขี่นะครับ พอถ่ายใบขับขี่เสร็จแล้วก็จะเป็นการกรอกข้อมูลนะครับการจดทะเบียนนะครับของรถจักรยานยนต์ของเรานะครับ พอเรากรอกเสร็จแล้วเราก็ ถ่ายรูปนะครับเล่มรถนะครับหรือว่าเป็นสำเนาเล่มรถก็ได้นะครับสำหรับใครที่ยัง ชำระค่างวดไม่ครบนะครับ เราก็เลือกรูปถ่ายนะครับ ของรถนะครับพยายามถ่ายให้เห็นป้ายทะเบียนด้วยนะครับ แล้วก็กรอกทะเบียนนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปพรบนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นหมายเลขบัญชีนะครับ ที่เติมเครดิตต่างๆนะครับ ที่เราใช้เป็นประจำนะพยายามใช้เลขบัญชีที่เราใช้เป็นประจำนะเพราะว่ามันจะต้องเติมผ่านหมายเลขบัญชีที่เราใช้เท่านั้นนะครับ ก็กรอกตามนี้ครับ มีหมายเลขบัญชี ชื่อบัญชี แล้วก็ธนาคารนะครับ จากนั้นเราก็ถ่ายหน้าสมุดบัญชีลงไปนะครับ พอถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีวิดีโอเนี่ยแนะนำนะครับ การทำงานต่างๆนะครับ ก็แนะนำให้ทุกคนดูให้ครบนะครับ พอดูครบแล้วเนี่ยค่อยมาเริ่มทำแบบทดสอบนะครับ เพราะว่าบางครั้งในแบบทดสอบเนี่ยมันก็จะสอดคล้องกับวิดีโอที่เขาให้เราดูนะครับ พอเราดูวิดีโอเสร็จแล้วเราก็เริ่มทำแบบทดสอบนะครับ พอทำแบบทดสอบผ่านแล้วนะครับ หน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หน้าตาที่ข้างล่างในแบบทดสอบผ่านแล้วก็ข้อมูลผู้ขับเนี่ยก็กำลังตรวจสอบ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ให้เข้าไปดูบ่อยๆนะครับ เพราะบางทีเนี่ยถ้าเอกสารอะไรที่มันไม่ชัดเจน หรือเขาต้องการขอเพิ่มเนี่ย มันจะขึ้นแจ้งเตือนตรงข้อมูลผู้ขับนะครับ บางทีถ้าเกิดใบขับขี่จะหมดอายุภายใน สามสิบ วันเนี่ยถ้ามันน้อยกว่า สามสิบ วันเนี่ยเขาก็อาจจะขอใบขับขี่ที่มันมันมีอายุ ที่จะไม่หมดอายุภายใน สามสิบ วันนี้นะครับ ก็แนะนำให้ทุกคนไปต่อใบขับขี่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็การสมัครก็ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ